สวัสดีค่ะ ลิตา ณภัสนาเบญจมาศค่ะ เจ้าของโรงแรมแมว Cat Hotel by the Glass House Studio Cat Box Coupe เข้ามาทำตั้งแต่เฟส 2 เป็นต้นไปนะคะ เจอเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ชิ้นงานที่ทำออกมาจากคนที่เข้าใจ nature ของแมวจริงๆ ไม่ใช่แบบผลิตแค่กล่อง ไม่ใช่เป็นแค่งานไม้ die cut เราอยากให้เขาเห็นว่า อย่างเช่นกล่องอะเราชอบดีไซน์ที่กล่องบางชิ้นที่นี่เขาจะทำแบบเปิดปิดได้เพื่อให้รู้ว่าโอเค กล่องมันมีเป็นที่ไว้สำหรับซ่อนตัวของแมว แต่ว่าถ้าเขาเข้าไปซ่อนได้มันจะต้องฟังก์ชันพอที่จะเอาเขาออกมาได้อะไรเงี้ย มันมี detail เล็กๆ น้อยๆ ที่เรารู้สึกชอบ แล้วก็หลังจากทำงานด้วยกันในเฟส 2 เรารู้สึกว่า เขาค่อนข้างที่จะถูกจริตเราตรงที่เราให้โจทย์เขาไปแล้วเขาออกงาน draft แรกมา มันถูกจริตเลยตั้งแต่รอบแรก เราปรับกันนิดหน่อยเรื่องของดีไซน์ให้มันเข้ากัน แต่ว่ารู้สึกว่า คุยง่ายด้วยความที่พี่เมย์ค่อนข้างที่จะเป็นคนน่ารัก nice กับทุกคนอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราชอบ แล้วก็ถ้าเรามีเฟส 2เฟส 3เราก็คงจะยังใช้เจ้านี้อยู่ ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท101 ซอยปุณณวิถี 11 ค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ เป็นเหมือนโรงแรมเลยทั่วไปวันหยุดยาวที่ทุกคนไปเที่ยวกันลิตาก็จะทำงานให้ทุกคนเองค่ะ <laughs> ถ้าสนใจติดต่อได้ทาง Line ได้เลยค่ะ Line จะเป็น ID @นะคะ แล้วก็ cat hotel แค่นั้นเลย ฝากด้วยนะคะทาสแมวทั้งหลายทั้งคุณพ่อคุณแม่แมว ถ้า มีโอกาสเดินทางไปไหน รู้สึกว่ายังกังวลในเรื่องของการจะฝากแมวสักที่ ก็ฝากโรงแรมแมวเล็กๆของเรา Cat Hotel by the Glass House Studio ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ยังไม่ต้องตัดสินใจจองเลยก็ได้ อยากให้ลองแวะมาดูสถานที่จริงก่อน ลองมาเจอลิตาก่อน เจอพี่เลี้ยงแมวทุกคนก่อนจะได้เห็นว่าที่นี่เราไม่ใช่ธุรกิจ แต่ว่าเราเป็นแค่คนที่รักแมวที่อยากช่วยคุณดูแลแมวเท่านั้นเอง